โอเคมาหนึ่งทุ่มสิบหกนาทีกับข้าวที่ยังไม่ได้ทำ หุงข้าว ทำไมไม่ต้องรีบไอ้ปักไม่เยอะ
ใช่ไม่ต้องรีบหรอกน่าจะอีกนาน แต่เพื่อนกูมีรถขับแล้ว
เย้
กูไปบอกไว้ว่าพรุ่งนี้บัสแลบสิบโมงนะอาจารย์ออสบอกไว้
ไม่ปลุกแม่งจบ แครอท เท่านี้ละกัน เก็บ โชะโชะ เตรียมถ้วยเตรียมถ้วย
วันนี้ทำเมนูอะไรครับเธอ
ว่าจะทำ หมู เอ่อซอสเปรี้ยวหวานหอมครึ่งแล้วกัน เปิดตู้เย็นนะ ไม่คมเลย อันตรายนะครับเนี่ย ก็หั่น เดี๋ยวเราจะผัดหอมเอาความหวาน เพิ่งไปออกกำลังกายมามันก็จะคึกๆหน่อย มะเขือเทศ หัว อืม ตั้งเตา สองลูกก่อน เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวเกินไป น้ำมันยังไม่ใส่ จริงๆกระทะเทฟลอนจะไม่ใส่น้ำมันก็ได้นะ ใส่ก็ ยืดกล้องอีกละจะได้เห็น ว่าทำอะไร ประมาณนี้ สีกำลังดี ลงไปโลด เร่งไฟ เราจะใช้ วัตถุดิบ พิเศษ อย่าง น้ำตาลมะพร้าว เยี่ยบอย
อืมอืมอืม พี่ครับพี่ครับหมูไม่สุกครับพี่
แต่ยังครับพี่ยังไม่เสร็จ <laughs> เฮ้ย
อ๋อ เฮ้ย ที่บ้านเราก็มีซอสมะเขือเทศแล้วนะแม่
มันจะหมดครับมันจะหมด
อ๋อ
เอามาใส่ด้วยก็ได้นะที่จริงจะหมดแล้ว เนี่ยหม้อเทฟลอนมันลื่นจริงๆทำทำอยู่แม่งบินออกนอกกระทะ ใส่มะเขือเทศเลย
ใส่ได้ไหม
ได้เลย หน้าตาน่าเกลียดชะมัด <laughs> รอ
ไอ้พักกินได้ไหมไอ้พักกัดลิ้นตายไปแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้หนึ่งทุ่มนะทุ่มครึ่งแล้ว
ไม่เหรอ
เออ
นี่อะไร
นั้นเศษปลาที่เหลือ กูแช่ตู้เย็นไว้ ไว้มากิน หลอบหน้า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  มันไม่แดงว่ะมะเขือเทศกูมันไม่แดงอ่ะ มัน เหมือนมะนาวจะยังมีชีวิตอยู่
อันนี้มันใช้ขั้นตอนในการทำอาหารวะ
ใส่แค่นี้ก่อน เดี๋ยวแม่งเปรี้ยว ลืมอ่ะ
ไม่จะใส่แล้วอ่ะ
ลืมไปว่าเครื่องปรุงอยู่นี่แหละ
นี่
อันเนี้ยทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวสีแครอทมันออกให้เอง สียังจืด
<laughs> มันเป็นมะเขือเทศส้มตำไหม ได้นะ
เป็นไงเปรี้ยวหวาน
มีเปรี้ยวมีหวานไปไป อร่อยดีไม่เปรี้ยวมากไม่หวานมาก
สีจริงมันดูดีกว่านี้อะ รู้วิธีเพิ่มสีแดงแล้ว <laughs> ลูกโดด มีเผ็ดปลายๆ ซูบาราชิ เรียบร้อย เสร็จแล้วหมูผัดเปรี้ยวหวาน